ทีมงานหลังบ้านนะครับ บาส พี่หมอนเนี่ยมัดเย็บมาไล่ซอยแล้ว
เจ้าเข้าใจปะ ถ้าบอกว่าเป็นเอ็ดมินเนี่ยก็แล้วไป
ปามีเพียดพี่หมอนอิง
พูดเข้าใจอยู่ว่าอยากจะเช็คช่องแต่ว่ามันต้องพูดให้ฟังก่อน
เฮ็ดเป็นสุคนนี่อยู่นี่ ผู้หนึ่งเฮ็ดแล้วผู้หนึ่งก็ประกอบ จังเสียมันจะแบบเร็ว ผู้หนึ่งเฮ็ดผู้หนึ่งประกอบ พี่อะ แล้วพี่จะซื้อแม็กเอ้ยซื้อแบบนี้มาใส่อยู่
พอดีแล้วพอดี
ฮะ แมน ตะกี้กับพี่จะใส่แต่แม็กเนาะ
อับเดือน อับเดือน
ให้พ่อลูกใส่ไปคือพี่เต้ย
หายเกลี้ยงเลยแหละเสียง
ยำแรงมากนะ
บนนอนเร็วเลย
เพราะว่าจะไปฉีดยาเว้ยเพราะท่านคันก้อนเลย
ไปเด็กก่อนมาได้พาพี่น้องไป
ไอ้ เทงานในบัตร
ไม่ได้จะไปตรวจเจ้าพ่อพ่อไปตรวจแม่ง
ไปตรวจแล้ว ได้ไขมันได้เต้ามา
เรื่องธรรมดา เข้าว่าอะไรหรอก
ประกอบกัน เฉย
ไม่ได้แต่แบบ
เสร็จแล้วเราจะประกอบ
ก็แล้วก็เสยไป
ก็เป็นยังครับก็เป็นยังครับก็บ่ค่อยยัง
อาบาคือได้สุดไทยงามแท้พอดี
ไปว่าได้กินอีกเนี่ยนะ
ได้กินสุกี้นี่แหละ
เสียบเนาะถ้วยเสียบไม่เสียบไป
เสียบอีหลี
ถ้วยแยบเสียบมันปังไว้เอาพอไปพอได้ไปได้เปลวถ้วยน้ำไม่ลุงวะเนี่ย
ถ้วย
ขอถ้วยได้ไหมเอาถ้วย
อ๋อถ้วยธรรมดาเขาเนี่ยล่ะกับแม่ใดก่อน อ๋อแม่สุภาพโอเค
ไม่ลุงไทย
โอเคครับ
ไม่ได้ไปไหนคุณเอไม่ได้ไปไหน
สวยมาก
แม่สร้างตำนานอีกแล้ว
อันนี้ใครเอามาให้
แม่หนูขอถ้วยใบหนึ่งให้บอสหน่อยค่ะถ้วยไม่ใช่เอาถ้วยนี้เอาถ้วยแบบนั่นอ่ะพลาสติกอะมีไหม อะไรก็ได้ที่มันเป็นถ้วยพลาสติกอะ เออนั่นแหละแกกินสุกี้ไงมีช้อนป่ะช้อน อ๋อมีแต่ช้อนพลาสติกเหรอ แม่หนูไปในเอาถ้วยไปให้พ่อยายโจข้าวหนึ่ง ไปหน่อยนะครับ
สร้างตำนานนี่แหละเด้อ
โอเค
โอ้มาแล้วถ้วยแท้ป่ะนี่
มันบ่ถ้วยแท้มันกินบ่แซ่บอย่าหาดมือข่อยเด้อล่ะ
ที่มันไทยอย่างนี้ครับ ฮักน้องได้สองเมาครับ
เอาคือว่ามีผักว่ามากินผักเตะพุ่น
ออนแอร์วันที่ 2 มีนาคมนี้ถึงนี้ครับ
ป้าแต่ใส่ชุดไทยบัดนี้ คืออย่าของอยู่นี่ใส่อันลงมนต์คนสีซ้อใส่จั่งสีคืออยู่ แมน พี่นุชอัน พี่นุช ได้ยินบ่
เดี๋ยวของบางไม้ครับ
ปานนอกครับ
แม่เราเอาให้เด้อแม่เราเอาให้
อืมใช่ป่ะ อร่อย
เบิดเนาะ
อย่างใหญ่บ่
นี่
โอเคงั้นแรก
นี่งานฟรี
เยี่ยมฝากมา
ขนาดตัวเองเป็นผู้หญิงตัวเองยังมีหนวดเลย
ฮะ เอาคือสิบัดทายหลายมุมแท้
สองแขนเนี่ย
มาแล้วลาแล้วมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะน้องอุกอ่างค่ะอุ้ย บอดอิง
อ้าวแล้วทำอะไร
โอ้ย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 
หมอน วางสายไป โทรกลุ่มหมอลำมาวางสายไป เออ
เอาเดี๋ยวนี้แต่
แมน
น่าจะวางแล้วล่ะเพราะว่าแบตหมดแล้ว อยากร้องเพลงไหนนะ
เป็นกำลังเช็คเสียง เงินไหล เป็นจังสันเอสเอส เอาขวดเป็นอย่าง
โอ้ยอยากนอน
ฟิวแฟนอีกแล้ว
พี่หมอน
พี่หมอนพักสุดอยู่ นี่ปล่อยผม ระยะสาวสวย ตั้งกลับไป ไม่รู้เรื่องเลยกดเข้าดูสคริปต์แล้วหลงโทร
เอาเทวดาแหม
เออ นั่นเนี่ย พี่
มีแต่กำลัง ใจ
สวยวันนี้คนสวยมาดูสวยคนสวย
แอดมินก็เลยสิหัวสากหัวขวม เอาอัปสราลงมา
ยืนสูงมาหาแต่ไหนซื้อบัตรได้หัน ยืนอยู่ใจกันเลย เพื่อนสวรรค์สุนีไม่ไปก็เศร้าเสีย มันเข้ากันกับสมได้หรอ แม่ว่าอะไรมันหัวโตมันเป็นดอกมันเป็นไอมันเป็นดีเทล มันเป็นลูกเล่น
ขี้นี่เสียวเสียวเด้ ข่อยขี้ข่อยขาสั่นมาสั่นตอนร้องเพลงอ่ะ พนมมือไหว้จากหัวใจพี่น้องบ้านเฮา ปรากฏให้ยังแน่นั่น ไล่สดน้ำเสียนั่น มันแกนกันว่าเฮ
ได้เล่นเด้บ่ได้บอกเทียบ่มีผู้ใดได้บอก มีแต่ตัวรักคือเก่าบ่มี เอออีหล่าบ่บอก ใส่ปิ้น แต่บ่ไกล
มาแล้ว
เก่งเก่ง เก่งกับใหญ่ เก่งกับใหญ่เก่งกับแม่มันเก่งกับ
มาแล้วจ้า
พ่อมันเป่าให้พ่อเลย กินลิ้นเลย เขามีกล้องโผล่ก่อนพ่ออยากได้
5 บาท ได้หลายประจัน5 บาทมันเยอะไหม
โอ้ยกล้องของแม่มันเป็นตาฮักแขก มีคนยิบแจ็คเก็ต ไม่แค่หน่อยเอาไปเสียบ ไม่ไปไหนด้วย ไม่ไปเอาไปเสียบ
อ๋อคือว่ามีแนวงอย ทำไมไม่มีแนวงอยวันเนี้ย
ไม่ได้ใส่จ้อยจ้อยบ่ได้ใส่น้ำหมูจ้อย โอ้ยเสียงเบ้ปะ
บอกหลายๆก็ได้
อายก็ได้
มีแววมีแวว เดี๋ยวไปมีเสียงบนเวทีเลย
หนึ่งสองสามบึ้ม
สวัสดีจ้า หนูชื่อน้องอุ๋งอิ๋ง มาจากจังหวัดศรีสะเกษจ้า หล้าขอเว้าเรื่องราวของหล้าจักหน่อยเด้อจ้า แต่กี้หล้าเป็นเด็กน้อยหล้าก็หาเลี้ยงวัว รดสวน ช่วยอีแม่เฮ็ดเวียกเฮ็ดซาน เฮ็ดไปตามประสาเด็กน้อย หลังเลิกเรียนหล้าก็ไปหาร้องเพลง
น้ำหอมต้องเข้าแล้วล่ะ
เราเดินทางมาเกินครึ่งแล้วนะคะ
ตามถนน ที่บ่รู้ว่าอนาคตหล้าสิเติบโตใหญ่ไปเฮ็ดอิหยัง
เราเดินทางมาเกินครึ่งแล้ว
หนูก็มีความฝันคือกันกับหลายหลายคนจ้า อยากจับไมค์ร้องเพลงบนเวทีหมอลำคือจั่งหมอลำ
แม่เพิ่นก็จะได้ดีใจไงว่าลูกใส่อีหลี
แต่แล้วมื้อหนึ่งหนูก็เห็นพ่อโจรับสมัครนักร้องทางเฟซ พ่อโจเลยถามหนูว่าอีหล่าร้องลำเป็นบ่ หนูก็เลยตอบพ่อไปว่าบ่เก่งปานใดดอกจ้า แต่หนูก็สู้เพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัว พ่อโจ พ่อหัวหน้าวงก็เลยตอบรับหนูให้หนู